มาแต่ละคน
ทำไมคนอื่นเขาเดินป่าแล้วเขาเท่จังครับ ส่วนผมนี่ ไปเดินลักไม้ป่า ไปเดินลักไม้เถื่อน
ป่าแต่ละคน นี่เขายังไปหอระเบียบวัฒนศิลป์เนี่ย
เขาเขานี่ถ้าว่า
เนี่ยเข้าท่าไทยเนี่ยขยะเนาะอุ้ย
ปุยเนาะ
อันนี้ถึงจุดรวมพลพิชิต
เออโอ้ยตั้ง
ขาลงไปเดี๋ยวคนกระเป๋าเขานะว่าเขาลักออกป่า
ดอยหนอก
ไหม
พอลงมานะ
ดัง
นะ
แสนไร ไอ้ปีนั่นโดนหลายอยู่นะ
เออ ปีนั่นติขึ้น
อ่า นี่คณะแรกนะครับผม ตีกำลังจะขึ้นนี่ครับ อ่า โดยมีปี นำขึ้นนะครับผม <laughs> อันนี้ อันนี้เขาเป็นคณะแรกก็พี่
ครับ
ครับ สามารถได้ชื่อเล่นชื่อปีอย่างนะครับเนี่ย
ใหญ่
ปีใหญ่โอเค สุดยอดครับ
ขึ้นยาก ขึ้นยากหนาวเดินบนดอยมันหนาวเนาะ
<laughs> อ๋อขึ้นยากหนาวได้
เอ้ย
ขอบคุณมากครับพี่
ครับครับผมครับ
ครับในรถเปิดมาส่งครับ เดี๋ยวเปิดครับละ
ครับ เออห้องพี่ครับ
แมนขนาดเลย วะไป
เออ มันรุ่นว่ามันพูดน่ะ
โอ้ปะปุ๊ดล่ะ
เออ
มันได้ถึงตีนดอยเจ้า
ได้เดินเข้าป่าพูดแล้ว
เป่าปุ๊ดล่ะ
กระเป๋าพุทธเหรอล่ะ
โอ้
เอ้ย
เดี๋ยวเดี๋ยวมัดเอามัดเอา
ได้อยู่ได้อยู่
ได้เอา จอดจอดมัดก่อนก็ได้นะต้อง
ครับ
จอดมัดก่อนไหม
เฮ้ยนี่ไผ่เคยมาครั้งหนึ่ง เคยมาก่อน
ตอนนี้ พอตอนได้ขึ้นเดี๋ยวกระเป๋าพุทธแล้วดู
ครับไปเนี่ยยัง
เอาป้าได้ก่อนเอาพี่ได้ก่อนเขาละละเขาละ
เดี๋ยวดูรถด้วยนะครับ
รถฟัดในแม่เลย
อันนี้ก็จะไปด้วยฮาวายดำขาวนี่
ไป นำทางไปเลย หุ่นดีเหรอนะพี่เนาะ
ก็เดี๋ยวรอรีที่ไกลกัน
กูเตี้ยเขาเขา
น้ำน้ำกันนักมีดนะ
มันอาจจะนักนักเข้าครับพี่
มันมันลักมีดได้ไง
แต่น้ำมีดก็นักแล้ว
มีดมันตอนไหนอะพักมันนัก
อ้าวมีดมัน
โอ้ย
ผี
เนี่ย
เออนั่นนะครับ
มัดเอาเลย
เดี๋ยวให้รีบเปลี่ยนกระสอบเหรอ กระสอบไฟบนให้เขาละมีถ้าจะว่านะ
ถ้าจะว่านะ
เดี๋ยวถ้าป้ากระสอบเก็บไว้
กระเป๋า
เอ้ย
ไป
ได้ก็เหรอ
กระเป๋านี่
ไอเลี้ยงหัวเออ
กระเป๋านี่ลูกกำเชียงมาเจ้านี่กระเป๋า
เออมีเจ้าที่บางคนเหมือนกันนะกระเป๋าแตกเอากระสอบเอาอะ
กระสอบยังไงนะครับถ้าแปลงแปลงนี่พูดเอาสองอันนี้
แบกกระสอบเอา นานแล้วเนาะ